ผู้ใหญ่บ้านตัวอย่างเห็นบ่นี่ต้องเตือนลูกหลานซะก่อนจังฟังหมอลำ ไม่ดีมากเลย เอา
โอ้ละนอ
อันซุ่มผู้สาวขายดอกไม้ให้เด้อ อย่าสะพากันคุยผู้บ่าวเพิ่นไหล ฟ้าขายขายเขาดอกไม้มันจังสิเบิดไว้ นี่ไปผู้ละหาดอกหกดอกโลด มันจังสิได้เงินเขาวัดไหล เอาไปเดเซินฟังล่ำสละละ
ฮ่าดีไว้เพิ่นนี่
เอาละวนส่วนเอ้ยแก้มน้องวนส่วนละส่วนเอ้ยสวนกล้วยท่านี้หกกกกล้วยท่านี้อ่อง สี่เขาตองมาห่อข้าวต้มข้าวต้มบักข้าวต้มข้าวกำใส่ในบักตัวดำมาดำคือหูบ่ลำมันดำหายเอานี่พอลุง เออ
ว่าเด็กรับดีเลย
โอ้โอ้
อะแม่ขั้วเด้อแม่ขั้ว
อ้าว
ทราบว่าท่านเดือกให้พากันมาเขามาน้ำไว้สละละ ขันเดือกมามันสิลืมมา น้ำปลาบ่มีผงชูรสบ่มีก็ฟ้าไปซื้อมาไว้ขันเดือกมาเขาจะปิดตึกสละละ อาเซินฟังล่ำสละละ
น่านเห็นบ่ล่ะเกือบลืมไปเห็นบ่ล่ะ ว่าได้กินข้าวต้มได้แค่เราบ่บอก โอ้พอดีเราคิดพ่อพอดี
ผู้ใหญ่บ้านนี่เหลือจริงเลย
อ่าแล้วแล้วละ
โอ้ละนอ
โอ้ดีเว้ย
ละนวลเอ้ย สวยแล้ว
อันสร้างตะไลเด้อสร้างตะไลน่ะนะ
เนี่ย
มันคือบ่เห็นมาจูดจักเทียตะไลนั่นแหม่ อาชีไปจูดย่ำใด เอามาจูดย่ำกลางคืนมันจังเห็นแสงงามสละละ บางผู้คือกันนะเด้อบางผู้นะเด้อ เออฟ้าเอามาจูดขั้นไปจูดเหมือนเศร้าคุ้ยเขาสิตื่นสละละ
เออเออ
เอาบาดเนเซินฟังล่ำสละละ
โอ้ยก็น่าจะบอกเข้าไปเตเว่นเหมือนนั่นเรื่องนี้ก็ได้ โอ้ประกาศไล่เถื่อก็ไปเรื่อยๆเว้ยใช่ไหมเนี่ย
เอาล่ะเป็นแวนเอ้ยแก้มน้องเป็นแวนกาลสินธุ์ขอนแก่นลอยเอสสารคามพี่ไปหาคนงามพินแต่น้ำฟองเยี่ยมบ่เป็นเหลี่ยมเป็นเถาเมืองสวะสวะอเมริกากวงใสนอกแก้ว สาวหมอลำเอ้ยบ่คือน้องนักแอวโทเมดินซ้ายลำปีนี้ปีกายอ้ายเหลือเงินน้อยๆภายในร้อยกิโลสิพ่อโยได้บ่ขาดองเจ้า
ว่าล่ำดีเว้ยมาดีก็ได้
อันซุ่มขาคุ้ยเด้อซุ่มขาคุ้ย
อ้าว ยังอีกนี่
อย่าจะพากันฟังหมอลำเพิ่นเด้อ เฝ้าไปขา กันขาเดือกไหลมันสิบ่ท่านจังหัน อย่าลืมกระตาไปใส่เนี่ยน้ำเลือกกระตาเด้อเออรถน้ำพวกนั้นไปยู่เอาเอาคู่ไปใส่เลียนน้ำ อย่าลืมมีดเดี๋ยวมีดแทงคอเด้อแทงกระแทงให้มันถือเลียดจังตกพุ่งไหล ผู้ปาดเนี่ยจะสูบยาเด้อขี่ยาคูใส่เนี่ยเบี้ยเบิดบ้านเบิดเมี่ยงเด้ บีบุญจะเสียงกินผู้เดียวเด้อบีเด้อของแซ่บปั่นกันกินจะปั่นกินกันสิ้นสันในของผู้ใหญ่บ้านเลยสันในเด้อถอดไปเด้อสันในตับพร้อมเครื่องในทุกอย่างเพียอ่อนเพียแก่กากเพียเก่า
เอาไปยังกากเพีย
ใส่ผู้ให้แม่เฒ่า เอาบัตรเส้นฟังล่ำเอาห่วย
สักว่าศรัทธานั่นแหละเว้ย ที่บอกเขาไว้แต่ซื้อคุ้ยมาใหม่ๆผมก็บอกเดี๋ยวมาบอกเอาตอนนี้ แล้วเราบ่เรา เอาละละมังละลำ
ล่ำใส่เข้าไปเมื่อล่ะ
ฮะ
เมื่อล่ำเขาสั่งผู้ใหญ่บ้านประกาศ จะไม่มักประกาศให้รอเจ้าผู้ใหญ่บ้าน
มาไงก็บอกก็แม่มาตัวไม่ไหม
เฮ้ย มักหลายแหละซะพ่อเปิดเครื่องขยายขึ้นย่ามได้ก็บ่ได้ยินเสียงเปิดเทปตั้งแต่มีแต่เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ
มันดีอยู่ตัวบริเสียงกันซื้อเทียบไหม
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านมันจะแล่นเลย
เถียงไปข้างๆก็พูดเว้ย
ประกาศเบิดแล้วบอก
อ้าวมาแล้วบ่
ประกาศเบิดสุยางสิแน่เลยที่บ้านนี่ จะจะมาสวนยำเขาสิล่ำเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านจะได้มามักประกาศก็รอกเขาเรียกพอดีแท้
เขาก็จะหายไปเลยกันเอง
ท่านมักประกาศเพราะเหมือนแสงเซเว่นแล้วมักประกาศไปปุ๊บปุ๊บหันแข่งกันกับหมอลำโลด ผู้ใดมักฟังประกาศก็ไปนั่งหาหาหน้าหันประกาศผู้เสียง มักฟังหมอลำก็ได้นั่งหน้าหันหมอลำตัวแข่งกันโตแกล้งโตยังก็สร้างหวนฟ้าไปโลดตัว
ก็บอกแล้วก็บอกเสือกัน
ยังก็ให้เขาอยากน้ำสุยางสุเนี่ยแม่ขั้วจะเฮ็ดได้อยู่ได้กินไม่เต็มเป็นแล้วก็แล้วได้เลยนี่
เจ้าเนี่ย ห่วย
เรียกซื้อมาครบบตีแย่เขาโซอยากโซตีบังตะไลบังคู่จูพร้อมกันโลดคำมาโลด
โอ้ย โอ้ย
เจ้าน่ะก็เศร้าแน่แม่หรอก
ห่วย รถเบ้าแบะแบะอยู่เว้ย เมื่อจะผู้ใหญ่บ้านกับแม่เจ้าบ้านนี่ เจ้าหน้าที่ยังเจ้าสิบอกมาเว้ากระดอกกระเดือปะนั่นตอนแรกก็ว่าพอดีเลยเว้ยบอกไปว่าเว้าไปหลายเรื่องไปเลยเรื่องมื้อนี้คอยรับผิดชอบเองคอยเป็นเจ้าภาพเจ้าบ่เกี่ยวเจ้าล่ำไปโลดหน้าที่ล่ำล่ำไป
แต่ถึงวันนี้เจ้าภาพที่เศร้าเว้า
คอยจะว่า คอยก็กำลังสีเศร้านี่ละ
เขาสิได้รับ
คอยคอย
อ้าปากข้างหลายเทื่อได้ได้ดิ
โอ้ยเอาเป่าเป่า
จักสิให้ล่ำย่ำไหนไหม
เป่าแค้นขึ้นไหมไป
โพดพ่อโพดเร็วเส้นฟังล่ำสลาลา
แน่ ฝุ่นไหวเว้ยโอ้ยเว้ย
โอ้ละนอ
เสือเหี้ยมเด้อเสือเหี้ยมนักโทษที่แหกคุกมาจากจังหวัดยะลาน่ะแหม่เขาว่ามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศบ่ ขั้นได้ยินแล้วให้ฟ้ากลับคุกจังหวัดยะลาด่วนภายในมืออื่นขั้นกายมืออื่นไปทางคุกสิถือว่าเจ้าสละสิทธิ์ เอาบาเนเซินฟังล่ำสละละ
อันนี้บอกว่าเล่า เพราะว่าเป็นข่าวด่วนจำเป็นต้องประกาศ อืมเราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันเอาละมังลาบัน
เอาละองตรงเอ้ยแก้มน้ององตรง อ้ายนี่ลงไปทงเห็นตั้งแต่ขวยปูขึ้นไปผาไปผู้เห็นตั้งแต่หูแย่ลงไปหน้าหอมน้องแต่เห็นแต่ปากหอยปังลงไปซี่ไปยั่งเห็นแต่หูแมงแงมหญ้าปกสีสมแซมเจ้าว่าหูอีหยังกันบ่เว้าให้ฟังสิว่าเจ้าขี้โง่บ่สมโก
ว้าย ทำดีมาเนี่ย
โอ้ย
ซุ่มเหรียญไฮโลเด้อซุ่มเหรียญไฮโลน่ะนะ
ละเนาะ
ไฟมองๆอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวมาเล่นไพ่บริเวณงานนี้
อ้าวไปยังเห็นแต่ละมูเจ้าฮะ
หนีไปเล่นไกลๆ
โอ้ตอนหน้าผู้ใหญ่บ้านก็มาเล่นเนาะโอ้ยผมจะมาเล่นงานก็ได้บ่ได้วะ
เว้อ อย่ามาเล่นหนี
อ๋อ
หนีแล้วหนีแล้วอย่าให้บอกยากเด้อ
อ๋อ
ขันข่อยย่างไปนี่อย่าให้ข่อยย่างไปเด้อ
เราบ่คือผู้อื่นไหนเราบ่คือผู้
อ๋อ
โอ้
อื่นไหน
ขันข่อยย่างไปนี่ข่อยสิอดเล่นน้ำบ่ได้ เอามาในเซิร์นฟังลำ
ลาลาลา
อ่าจินหัวมึงเอ้ยก็นึกว่าจะไปจับเขา
ไม่จะสั่งเถอะ
ก็ยังตั้งใจเว้าอย่างแข็งขัน
ยังไง
สิได้ล่ำยำไหนก็ไปล่ำจักเทือโอ้ตั้งเจ็ดเทือเลยได้เดี๋ยวนี้ตบจนสิคุยทีม
อ่าแล้ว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  ล่ำมาล่ำ
ขี่ข้านโอบนตัวหัวมันนอ
เอามันสั่นหล่นไหม
ละนวลเอ้ย
บ่แม่นเราสิมาประกาศข่าวบ่เหรอเฮ้ยเอาเรากลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เรามีเรื่องประกาศบ่ ถามเราเบิ่งก่อนนะ
บัว
มีอยู่แต่ละแอวส่งก่อน
สังเกตแล้วว่ามีดอกไปเบิ้งมันซี่น้ำเหล้าอยู่แต่หัวคำ
ฮะ
มันสุดเท่านั้นมันต่อ คนจะประกาศเที่ยวเดียวแล้วแล้วเราก็สินั่งฟังล่ำอยู่นี่แสดงว่าพยาบาลเนี่ยมักไม่อีหลี
ล้มลงมาหัน
แม่นบ่ได้เว้าซื่อๆได้ไอซื่อๆก็มีแห้งมาแล้วว่านั่นน่ะ
แล้วไอ้ใส่บอกว่าหัน
ล้มลงมาหันลุกขึ้นมาได้ไอใส่ บ่เป็นขาดตะปูขาดไปหรอก
อยากเราว่ายันมีข่าวด่วนคือว่างัน
ตายก็สร้างหวนค่อยตายข้าไม่ไปแล้ววะ
เออผู้ใหญ่บ้านก่อนต้องค่ำเนาะ
อ้าว วะเขามีแต่แหนบทองคำ
อันนี้มันสากมองต้องค่ำหมดที่แล้วเขาสิให้
พยาบาลที่ยังประกาศ
บอกดูหลาย
เอาจะไปว่าเราปะนั่น
ทุกคนตาย
เอาลำลำลำบักลาลำลำไปเขา
เอาละฟ้าเอ้ยฟ้าเป่าหวนหมู่บนว่ามันมวนตึงตั้งดังเผียตัวนั้นสั่งเอาเรือยันตั้งแต่มันพา
เอิ้นตั้งแต่ฝ่าอยู่นี่แหละ
นางเอ้ยนางมันสิมวนตายหายังฟ้าห้องของฝนห้องมันสีหล่นหล่นฝนมาลมมาเสียงสวดสวดซาซาอีมาโลกโปกเปก เจ๊กกะยานพ่อเจ๊แก้วกะยานพ่อแก้วสละละเอา
อ้าวก็ยังติดพยาบาลน้องเขาอยู่นี่
ปีนห้องแถวกันนอนเล่าไทยแก้วฝรั่งผมนี่ว่ามีแต่โกยขึ้นทางผมว่าน้อเอาดมแก้มสีขาวๆสองมือขันบักเน่าหลบบ่ยานฟ้าผ่ากันพอดี ว่าแล้วก็ว่าจะเถื่อน้อ เมียอยู่กำมาแม่เฒ่าแทนก่อนเอ่ย
บนบาปจะกินหัวมึงหันน่ะ
บาปบ่ขี้สร้างสูบยามาดอก
เอ้หมอนี่มันขาดบ่ได้หลีทุกคนนี่แม่
เอาสมัยสมือนี้สมัยใหม่เนาะแม่ใหญ่สมัยพัฒนาการสมัยเพิ่มสมัยเสริมสมัยเติมสมัยแต่งบ้านนันเถาะ
แม่นแล้ว
เบิ่งง่ายๆคือบ่ลำผู้ยิ่งคิ้วบ่ดำเพิ่นเก่าสอมาเขียน
เออเสริมเข้าไป
แก้มบ่แดงเพิ่นเก่าหลุดมาท่า
เติมเข้าไป
ปากบ่แดงเพิ่นเก่าลีดมาเลดมาสร้างบ่ท่าหอดโอ้ละนอ กระดงอ่อนตกลางเอาขึ้นมาละบ่แม่เฒ่าเอ้ย อามือนี้คอยกับเจ้ามาพอกันไหม สมเป็นหมอลำใหญ่ดอกเจ้าปีนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์หนาขาวเปินเวินจังไดพ่อหมอลำหน่อยมือนี้ก็จะเฝ้าเมฟเต็งกันเลยเด้อ ให้กำลังใจหมอลำหน่อยจักหน่อยแน่ยับมาพี่จักหน่อยกันนะ